สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกมคุกกี้รัน OvenBreak ครับวันนี้เราก็อยู่เซตทำแต้มเป็นคุกกี้ร็อคสตาร์เวอร์ชันก่อนปรับกันเป็นตัวที่ผมแบบโอ้โหอยากเล่นแล้วก็รอมานานมากนะครับคือเจ้าตัวนี้มันเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าผู้ท้าชิงที่จะมีการปรับในรอบถัดไป patch เดียวกับมาการงหรือมาร์ชเมโลเลยเพราะว่า skin มันมี skin ใหม่มาคือ skin มันไม่ได้ super epic หรอกแต่แค่มันก็เป็นระดับม่วงอะไรเงี้ยเวลาแค่มีตัวแค่มันเป็น skin ใหม่มาอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับนะครับผม ปึ๊บนี่ซึ่งเจ้าตัวนี้วิธีการเล่นก็คือเราต้องหาจุดสไลด์ให้ได้แล้วก็ต้องพยายามใช้เอฟเฟกต์ของเครื่องยนต์ให้เป็นประโยชน์ก็คือชนแล้วโล่แตกแล้วมันจะได้ช่วงเวลาไอ้กระพริบหรือก็คืออมตะอะไรเงี้ยมันก็คือไม่ต้องโดดไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีและข้อเสียภายในตัวเหมือนกันสำหรับคนที่เล่นเจ้าตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลามันใช้ skill เสร็จอะครับมันไม่มีอมตะมาให้นะครับมันจะเป็นจุดที่น่ากลัวมากผมพลาดมาบ่อยมากก่อนนี้อาจประมาณ4 take นะครับ <laughs> ติดตรงนี้ตลอดแล้วก็บางจุดอย่างเงี้ยถ้าบางทีเราคิดว่าเอ้ยมันยิงบางทีมันก็ไม่ยิงนะ ยิงเหมือนไม่ยิงโอเกสโนวาชัดๆนะครับผมนะเป็นตัวที่ผมคิดว่าถ้าปรับเนี่ยแต้มน่าจะโหดนะครับแล้วก็น่าจะเล่นยากมากๆเลยแล้วยังไม่รู้ด้วยว่าต้องเล่นที่ด่านไหนโหดนะครับอันนี้มันยังก่อนปรับไงคือคน test มันก็มีผมคนเดียวอยู่อย่างเงี้ย test 4ด่านผมก็ไม่ไหวเอาเป็นก็เลยลองเป็นเน้นสายทำลายดูก็เลยใช้เจ้าตัว Eater Cheese อยู่ใน M1 นะครับน่าจะได้ทำลายบ่อยนะครับผม ส่วนตรงนี้มันแล้วแต่ด่านจริงๆนะว่าเอ้ยด่านไหนแต้มอะไรยังไงนะครับเหมือนกรณีที่เราใช้เจ้าตัว ไอ้สวัสดหมีลุงอ่ะใน M4 อะไรเงี้ยก็จะเป็นเฉพาะด่านไปนะครับตอนนี้เครื่องยนต์เรายังไม่มีผมต้องระวังตอนใช้ skill หมดให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ skill หมดแล้วเราไม่มีเครื่องยนต์อย่างเงี้ยแล้วเราไปชนใส่มันแตกแน่นะครับ มันไม่มีอมตะไงเตือนอีกทีหนึ่งนะครับเป็นจุดที่น่ากลัวมาก ผมอยากให้มันปรับรอบนี้ให้มันมีอมตะแล้วจากใช้ skill ชุดใหญ่เสร็จอย่างเงี้ย มันจะดีมากนะครับคือปรับได้ไม่พอนะต้องปรับให้มันการเล่น pattern การเล่นมันดีขึ้นกว่านี้ถ้าไม่มีอมตะหลังใช้ skill โอ้โหมันจะ perfect มากนะครับ ใช้ skill ใหญ่นะไม่ใช่หมายถึง skill เล็กถ้า skill เล็กแล้วอมตะนี่คือตัวนี้คืออมตะทั้งด่านนะครับอันนั้นก็ OP ไป <laughs> ปึ๊บ ต่อครับเฮ้ย part 2เนี่ยผมหยิบมาเป็นน้องป๊อปนะเพราะว่าผมคิดว่าฉลามเชอร์เบตไม่น่าจะ work มาแล้วก็เดี๋ยวนี้ฉลามเชอร์เบตมันก็เริ่มเอาแล้วนะครับ ตรงนี้ สไลด์ยาวนะครับ อันนี้ผมโล่แตกนะครับเพราะว่าเราจะกระโดดนะครับ ตรงนี้สไลด์ไม่ได้นะครับ โอ้ด่านนี้มันก็มีบังคับกระโดดอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ย มันมีเป็นช่วงๆเลย ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเก็บแม่เหล็กก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้เจ้านี้ออร่ามันดูดถึงอยู่แล้วนะครับ นะครับ มันจะมีบางจุดนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้เนี่ยจุดข้างหน้าเนี่ยถ้าเราสไลด์ลงไปอย่างเงี้ยแตกนะครับเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ไอ้ตอนที่ผมอัดก่อนหน้านี้แตกไปแล้วนะครับจุดเมื่อกี้เลย นี่ผมต้องพยายามหลบไปตัวแทมโบลีนที่มันเด้งๆอะครับ ด่านนี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะเลยเนาะมันมีแทมโบลีนอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย เล่นกับ M1 ไม่ work นะครับ <laughs> ไม่ work ไม่ work M1 ไม่ work นะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามันอัปเดตมาเนี่ยเดี๋ยวคลิปแรกที่ผม test กันมาเนี่ยผมจะไป test ใน M2 แล้วกันไหมM1 ไม่ work ว่ะไม่ work หรือมันอาจจะเป็นผลัด2ใน M2 ก็ได้นะ <laughs> ทำลายรัวๆอะไรพวกนี้นะครับ ยิงครับยิงแล้วก็น้องป๊อปน้องป๊อปเต้นเพลงเขาเรียกว่าร้องเพลงนะครับเรียกว่าโชว์แล้วกัน ง่ายดี มา คือสปอตไลท์เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าพอมันปรับแล้วอะหลังอัปเดตอะมันน่าจะพลังงานลดช้าลงมากกว่านี้นะหมายถึงว่ามันจะทำให้คุกกี้ผลัด1และผลัด2อึดขึ้นกว่านี้นะอันนี้คือผมคาดเดา Rockstar เนี่ยส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยผมว่าไม่น่าจะปรับนะคือความสามารถพื้นฐานมันก็โอเคอยู่แล้วคือแต้มดีอยู่แล้วอย่างที่บอกไปว่าอยากให้เพิ่มไอ้ส่วนของเวลาใช้ skill ใหญ่เสร็จแล้วมันมีกระพริบอะไรเงี้ยมันจะดีมากนะครับคือมันจะดีมากนะครับคือ OP กว่าเดิมเยอะเลยนะไอการมีอมตะกับไม่มีอมตะหลังใช้ skill เนี่ยค่อนข้างต่างมากๆเลยนะครับแล้วมันช่วยเรื่องการเล่นง่ายแบบเห็นผลน่ะใช้คำว่าเห็นผลได้เลยนะครับอันนี้จะไปถึงคนเลือกสุดท้ายไหมเนี่ย คือผมหยิบสปอตไลท์มาเพราะว่าเผื่อรู้ว่ามันจะใช้ skill ได้หลายทีนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้หลายที <laughs> น่าจะ2ทีตามขนบปกตินะครับ แล้วก็ ริม ไว้ตอนที่มันอัปเดตถ้าสปอตไลท์ไม่มีการปรับเรื่องของพลังงานลดช้าอะไรเงี้ยเราก็คง อาจจะเอาผลัด2ไปตัวอื่นนะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับโอ้ก่อนหน้านี้เรา test มาร์ชเมลโล่ก็ประมาณ300ล้านนะครับอันนี้ก็พอๆกันแต่ต้องอย่าลืมว่าอันนี้ใน M1 นะ M1 แต้มมันจะน้อยกว่าอยู่แล้ว ไป จบที่ไม่ถึง310นะครับ309ล้านนะก็เดี๋ยวลองดูกันผมว่าหลังปรับ500ขึ้นแน่เลยมีความรู้สึกนะว่า500ขึ้นแน่แต่เล่นยากมากๆแน่แล้วก็เดี๋ยวจะโดนปรับแบบเร็วแน่ๆอันนี้คือลางสังหรณ์ผมล้วนๆ <laughs> ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ